ดูออกมาแล้ว บินออกมากันแล้วมาเดี๋ยวมันหลุดมาทุกคนดูบินขึ้นคอนแล้วไม่ได้มาเร็วมา โอเคเข้าไปอยู่ในนี้ดีกว่ามาโอเค ทุกคนดู ให้มันมาปกติแล้วพวกนกแก้ว เลิฟเบิร์ดนี้ไม่ว่าจะขอบตาหรือไม่ขอบตาทุกคน การที่เราเลี้ยงลูกป้อนขึ้นมาอยากได้แบบเชื่องสนิทเลยให้เลี้ยงแต่วัยขนพายก็ได้ขนเกือบจะคุมก็ได้เขาจะมีความเชื่องกับตัวผู้เลี้ยงแล้วก็ในส่วนของการดูแลอาจจะปรับอาหารการกินของเขาในการกินไซลิงหรือไม่ป้อนไซลิงนี้จะง่ายต่อผู้เลี้ยงนะแต่ถามว่าถ้าเอาไซส์ขนคุมแบบนี้มาเลี้ยงเขาจะเชื่องไหมสวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคนถึงเวลาที่เราจะปล่อยนกแก้วนอกบ้านแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของนกฟรีที่ผมจะย้ายบ้านให้เขานะครับทุกคนก็เอาออกมาทดสอบความอยู่ข้างนอกแต่เขาบินได้แล้วนะทุกคนแต่ทางนี้คือถ้าเขาอยู่ด้วยกัน2ตัวถ้าอยู่กับพี่เขาจะไม่ไปไหนเลยเพราะว่าเขากลัวซึ่งในการกลัวของนกแก้วถ้านกแก้วหลุดกำลังกลัวนี้เราจะไม่สามารถตามเขาได้เลยเพราะเขาจะเตลิดแบบสติแตกแล้วก็บินไปเลย พอบินไปจะเรียกลงยากๆแต่ทางนี้ตัวพี่ที่เอาออกมาก็อยากให้เขาได้คุ้นชินด้านนอกนะครับเผื่อเขาหลุดไปจริงๆเขาอาจจะ ลงคนหรือไม่ลงคนก็โดนสิ่งมีชีวิตที่จะทำร้ายเขาได้นะครับทุกคนเป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้ น่ารักมากๆ2ตัวนี้หางไม่เหมือนกันนะหางสีส้มกับสีฟ้าที่เหลือก็อยู่ด้านหลังพี่เห็นไหมเป็นแฮปปี้จะอยู่บนคอนพี่เอาคอนไว้แล้วก็เด็กๆจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับเด็กๆจะอยู่ตรงนี้ถ้าถามถึงมาลดีฟกับจิ้งจกเดี๋ยวพี่ให้ดูมาลดีฟกับจิ้งจกทุกคนดูเดี๋ยวเราจะเดินมาเห็นไหมยังอยู่ในกรงอยู่นะครับเพราะว่าการที่เราเอานกออกมาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามาลดีฟอ่ะเขาดุมากๆดุในการที่แบบ หวงถิ่นตัวเองไม่ว่าจะเป็นนกสายพันธุ์อื่นหรือสายพันธุ์ตัวเองบางทีเขาก็กัดแหลกถ้านกได้กัดนี้อาจจะทำให้นกเตลิดไปพอเตลิดไปแล้วเขารู้ว่าตรงนี้มีอันตรายเขาจะไม่กลับมาดังนั้นก็ระมัดระวังด้วยถ้านกใครหลุดที่แบบรับนกมาใหม่ก็ให้เขาปรับ เข้ากันได้ก่อนค่อยปล่อยนะครับทุกคนอันนี้เราก็ปล่อยเขาไว้เป็นประมาณนี้นะที่จริงแล้วพี่เอาจับไว้บนมือนี่แหละดีสุดดีกว่าไปวางไว้บนคอนแต่ว่าอันนี้จะเป็นเจ้าเยลโล่กับเจ้านิวเยียนะครับรอออกมานะพี่จะให้ทุกคนดูนะอันนี้เป็นเจ้ามาลดีฟเห็นไหมสิ่งที่พี่ไม่อยากปล่อยออกมาคือมาลดีฟนะเอาแน่และเอาจริงด้วยถ้าเขาได้กัดจมเขี้ยวนี้กินชิกบอกเลยว่า กัดหนักเหมือนกันนะครับไม่แพ้ซันเลยนะสำหรับสายพันธุ์นี้แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะดุเลยก้าวร้าวแต่ถามว่าเขามีความเชื่องและน่ารักคือน่ารักมากๆและเชื่องมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานี้เกือบตัวเท่ากันเลยมั้งทุกคนดูเห็นไหมคือเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานี้จะตัวใหญ่กว่าขอบตานิดหน่อยนะครับไม่เยอะตามที่ทุกคนเห็นนี้คือ เขาจะพยายามที่จะไล่กัดนะครับดังนั้นการที่นกจะกัดนะอันตรายมากๆเลยนะทุกคนดู มาลดีฟโอเคเดี๋ยวเรามาไว้ตรงนี้ดีกว่าอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยทุกคนดูอันนี้จะเป็นไอ้แดงนะไอ้แดงยังอยู่ในกรงตัวเองเลยแต่ไอ้แดงไม่กัดนกนะทุกคนอันนี้ก็เป็นไซบีเรียนที่เราเลี้ยงไว้นะครับดื้อมึนมากๆเลยทุกคนดูแต่มันไม่ทำนกนะ คุณทินเดอร์ไม่ทำนกทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้านิวเยียกับเยลโล่เดี๋ยวดูนิวเยียทุกคนดูนิวเยีย นิวเยียใช่ไหมนิวเยีย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกรงเดี๋ยวพี่จะเอาเขายืนคอนไว้ก่อนนะทุกคน โอเคมายืนคอนเร็วไปยืนคอนดีกว่าปะไปเร็วยืนคอนเร็วโอเค ยืนคอนกันก่อนนะไป โอเคมา ถ้าเขายืนคอนแบบนี้พยายามยังไงก็ได้อย่าให้เขาตกใจนะครับถ้าตกใจนี้เขาก็สามารถหลุดได้นั่นเองทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อทุกคนจะได้เห็นแล้วก็ได้ดูด้วยนะครับทุกคนอันนี้เป็นเจ้าเยลโล่ เยลโล่ก็น่าจะบินได้อีกไม่นานแล้วนะทุกคนไม่กี่วันก็น่าจะบินได้แล้วว่าขนเขาเต็มแล้ว ทุกคนดูก็ดื้อมึนเหมือนกันนะครับแต่ทางนี้ก็เดี๋ยวเราเอาเขาออกมาด้วยวัยนี้ถ้าได้เตลิดไปก็บินได้เหมือนกันนะทุกคนดูพี่จะให้ดูเวลาเขาเห็นกันเขาก็จะบินลงมานะทุกคนเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเอาโอ้ทุกคนดูบินมาแล้วใช่ไหมนกขี้ดื้อขี้มึนทุกคนดูเลย อันนี้คือเขาจะติดเหนือบกันเลยแล้วก็บินได้แล้วแต่เขาอาจจะขี้กลัวและระแวงนิดหน่อยนะแต่ทางนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนดูโอ้ไม่ได้เดี๋ยวกัดกันมาเดี๋ยวกัดกันไงเห็นไหม เดี๋ยวนกเราจะกัดเอานะครับเราต้องเอาไว้ตรงนี้ไปก่อนนะทุกคนเห็นไหม โอเคเห็นไหมทุกคนดูบินขึ้นไปบนข้างบนนี้แล้วเห็นไหม โอเคไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเอาเขาเข้ากรงนะครับ เนี่ยเห็นไหมสีสวยมากๆเลยก็ที่จริงเยลโล่นี้ถ้าเราส่งตรวจเพศเขาเพศผู้เขาก็จะมีผู้ปกครองมารับนะครับแต่รอดูก่อนว่าเขาจะเป็นเพศผู้ไหมหรือเป็นเพศผู้หญิงถ้าเป็นเพศผู้หญิงเอาทุกคนดู บินขึ้นกรงของเจ้าเยลโล่แล้วนะครับเราจะไม่ปล่อยให้เขากัดนะเพราะว่าเวลาเขากัดนี้เขาอาจจะกัดจมเขี้ยวเลือดออกได้ทุกคนดูเข้าไปในกรงแล้วเห็นไหม ก็สองตัวนี้นี่แหละที่เรา เลี้ยงไซส์ไว้ที่จริงแล้วลูกป้อนมากับเราขนคุมแล้วนะครับการที่นกมาขนคุมนี้เราก็ต้องฝึกนะทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหมทุกคนดูอันนี้เป็น yellow เดี๋ยวเราต้องเอา yellow ไว้กับเจ้า นิวเยียก่อนนะครับเห็นไหมทุกคน พอเราไว้แล้วคือถ้าเขามีการจิกกันของลูกป้อนด้วยนะเห็นไหมโอเคทุกคนดูโอ้ไม่ได้กัดกันจริงๆด้วยมาอยู่ตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้ก่อนมา โอเค แต่ว่าเขาอาจจะตกใจบินได้แล้วมั้งทุกคนขนปีกเขาก็อันนี้แล้วโอ้ทุกคนดูเห็นไหม เนี่ยอันนี้ยึดกรงแล้วนะทุกคน ยึดกรงแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูเนี่ยสองตัวนี้ยึดกรงสองตัวนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับเอ้าตาเป็นอะไรถึงหลับตามาขอดูตาหน่อยเร็ว นี่ ทุกคนดู โดนอะไรอ่ะทำไมถึงหลับตาไหนขอดูตาหน่อยเร็ว โอเคไม่เป็นอะไรเมื่อกี้หลับตาทำไม เมื่อกี้เห็นหลับตามา โอเคทุกคนดูยึดกรงเพื่อนแล้วนะกรงตัวเองไม่อยู่กรงเขาอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนนี้เป็นเนี่ยยืนคอนไว้แบบนี้เลยส่วนเจ้าเมาดีฟกับนี้ยังไม่ได้ออกมานะทุกคนเห็นไหมดู เมาดีฟก็อยากออกมาแต่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะถ้าเราปล่อยนี้คือตรงนั้นคือวุ่นวายมากๆเลยนะเขาจะไล่จิกแน่นอนนะครับก็จะเป็นจิ้งจกด้านล่างแล้วก็จะเป็นเมาดีฟ <laughs> ยังไม่ได้บินเพราะเมื่อเช้านี้ปล่อยบินก็บินไกลมากกว่าจะกลับบ้านนะทุกคนทุกคนดูออกมาแล้ว บินออกมากันแล้วมาเดี๋ยวมันหลุดมาทุกคนดูบินขึ้นคอนแล้วไม่ได้มาเร็วมา โอเคเข้าไปอยู่ในนี้ดีกว่ามาโอเค ทุกคนดู นี่มันมาปกติแล้วพวกนกแก้ว เลิฟเบิร์ดนี้ไม่ว่าจะขอบตาหรือไม่ขอบตาทุกคน การที่เราเลี้ยงลูกป้อนขึ้นมาอยากได้แบบเชื่องสนิทเลยให้เลี้ยงแต่วัยขนพายก็ได้ขนเกือบจะคุมก็ได้เขาจะมีความเชื่องกับตัวผู้เลี้ยงแล้วก็ในส่วนของการดูแลอาจจะปรับอาหารการกินของเขาในการกินไซลิงหรือไม่ป้อนไซลิงนี้จะง่ายต่อผู้เลี้ยงนะแต่ถามว่าถ้าเอาไซส์ขนคุมแบบนี้มาเลี้ยงเขาจะเชื่องไหมขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนเดิมในการฝึกในการให้เวลาเลี้ยงของเขานะครับแต่ทางนี้พวกนกแก้วขนาดเล็กก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะความจำสั้นพอความจำสั้นเขาเตลิดนิดหน่อยเขาก็สามารถหลุดหายได้เลยนะครับไม่เหมือนพวก green cheek พวก green cheek นี้ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กคือถ้าในส่วนของความเชื่องนะพวกนี้จะเชื่องกว่าพวก เลิฟเบิร์ดแต่ถามว่าเลิฟเบิร์ดมีการปล่อยบินไหมเยอะแยะเลยทุกคนที่คนพี่เขาปล่อยบินก็เยอะแยะเช่นกันนะครับเนี่ยน่ารักมากๆเลยตัวโตอีกด้วยนะทุกคน เนี่ย จึ๊บอันนี้สีส้มอันนี้สีฟ้านะครับไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้นะครับผมก็ดูไม่เป็นแต่เขาอ้วนมากๆเลยตัวอ้วนตุ๊บมากๆเลยทุกคนดูเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเอาเขามาไว้กรงตัวเองดีกว่าแล้วเราจะเอาเจ้า yellow เข้ากรงตัวเองทุกคนไม่ยอมเข้ากรงเดี๋ยวเอาทีละตัวดีกว่ามาไปเข้ากรงตัวเองเลยปะ โอเคให้เขายืนบนกรงเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้านี้มาเร็วมาโอเคมาเร็วมาโอเค เอาเขาเข้ากรงตัวเองนะทุกคน มา เข้ากรงตัวเองแล้วเราจะปล่อย เจ้านิวเยียออกมานะครับนิวเยียยังไม่ได้ออกมาเล่นกับเพื่อนเลยมานิวเยียมาเร็วมา นิวเยียนี้ก็จะอัปเดตให้ผู้ปกครองดูก็จะเป็น green cheek สาย yellow side เหมือนกันเลยอันนี้ก็เป็น yellow side dilute อันนี้ก็เป็น green yellow side ส่วน blue yellow side เราจะอยู่ตรงนี้อันนี้เป็น blue yellow side นะครับซึ่งเป็นเจ้าเมาดิฟของเรานั่นเองทุกคนดูเห็นไหมที่จริงเขาเคยเล่นด้วยกันแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าจะจิกกัดกันหรือเปล่านะครับทุกคนเห็นไหมหัวฟูไหม นี่ทุกคนดูเมาดิฟนกขี้ดื้อขี้มึนของบ้านนะครับกับเจ้าจิ้งจกนะจิ้งจกนี้ก็เป็นเพื่อนของเมาดิฟนั่นแหละทุกคนเห็นไหมนี่เลย <laughs> แต่เขาน่าจะไม่จิกกัดกันหรอกทุกคนแต่เราก็อย่าปล่อยดีที่สุดนะเพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บนี้โดนกัดแน่นอน 100% นะครับ เป็นดังที่ทุกคนเห็นเลย <laughs> โอเคมา เดี๋ยวจะเอาเขาไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคน โอเค วางไว้นี้แล้วก็จะเอาเจ้าเยลโล่เข้าไว้ในกรงก่อนนะครับกรงนี้ก็วันนี้เป็นวันที่2พรุ่งนี้ถึงจะทำความสะอาดนะครับโอ้ออกมาไม่ได้มา แม่ออกมาตอนนี้เขาก็ส่งตรวจเพศอยู่นะครับรอดูว่าจะได้ผู้หรือเมียถ้าเป็นเพศผู้หญิงก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้แต่ถ้าได้ตัวผู้ก็จะมีผู้ปกครองนะครับ ส่วนนิวเยียก็รออีกนิดนึงเขาน่าจะฝึกบินเลยทุกคนอันนี้ก็ติดเราหนึบเลยแต่ทางนี้ก็ต้องลองดูกันยิ่งนกเชื่องแค่ไหนเรายิ่งระวังนะครับทุกคนดูจะตกนะกลัวเขาตกนะครับมา โอเคเอาแยกไว้นี้ถ้าเขาเอาด้วยกันเขาอาจจะจิกกัดกันได้กลัวนกของลูกค้าบาดเจ็บเราก็เลยต้องแยกแล้วก็ในการฝึกเดี่ยวจะดีกว่าฝึกคู่อยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าอันนี้จะติดเรามากๆเลยในการเล่นนะครับเจ้าเยลโล่จะติดเรามากส่วนนิวเยียก็ทุกคนดู เดินออกมาแล้วเห็นไหม น่ารักมากๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนดู กินชีกอ่ะจิกกัดเป็นธรรมดาอยู่แล้วตามที่ผมบอกไปว่าเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ค่อยอยู่นิ่งหรอกในการกัดเนื้ออะไรแทะนิ้วของเราเป็นเรื่องปกติของปากขออยู่แล้วโอเคพี่ขอปิดกรงไว้นะกลัวเขาลงมาแล้วก็โดนแมวกัดนะครับทุกคนเห็นไหมน่ารักมากอันนี้คืออยากออกมาอย่างเดียวเลยส่วนเมาดิฟกับจิ้งจก เราเดินมา3 ครั้งแล้วยังไม่ได้ปล่อยเขาออกข้างนอกทุกคนดูจ้าอี <laughs> เอามือเข้าไปไว้ในกรงแต่ไม่ได้ให้ออกมาแล้วทุกคนดูจ้าเอ๋ ออกมาไม่ได้นั่นน่ะ ออกมาแล้วตอนเช้าออกมาไม่ได้แล้วเข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว จึ๊บเข้าไปแล้วทุกคนเห็นไหม น่ารักไหม <laughs> ถ้าออกมานี่คือบินว่อนเลยนะครับปกติแล้วเราจะปล่อยแต่วันนี้น่าจะ ไม่ปล่อยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะค่ำแล้วพอค่ำแล้วนกเวลาได้เกาะบนที่สูงนี้เขาจะไม่ลงนะจนกว่าจะถึงตอนเช้าหรือเขาหิวเขาถึงจะลงนะครับแต่ทางนี้ถ้าเป็นนกโตแล้วถ้าเขามองไม่เห็นเขาจะไม่ขยับนะจนกว่าเราจะไปสะกิดเขาแต่การสะกิดนกในช่วงค่ำนี้อาจจะเตลิดไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขากลัวพอเขากลัวเขามองไม่เห็นก็คือไปได้เลยนะทุกคนเห็นไหม ดูสองตัวนี้ขี้ดื้อขี้มึนมากๆเลย เมาดิฟนั่นแหละดื้อมึนที่สุด นกเชื่องแค่ไหนถ้าเราปล่อยเขาหลุดนี้เราต้องทำใจนะครับถึงจะรักมากแค่ไหนถ้าเราแบบปล่อยหลุดเกิดอุบัติเหตุหลุดจริงๆตัวพี่เองก็ทำใจไว้แล้วแหละเพราะว่าพี่ก็อยากจะเลี้ยงให้เขาได้บินข้างนอกบ้านนี่แหละทุกคนถ้ามีเวลาไปกับกลุ่มบินก็อยากไปบินนะครับถามว่ารักไหมในการปล่อยก็โอ้ทุกคนเลี้ยงนกขนาดนี้ในการหลุดอะไรเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรือถ้าเขาไปเจอคนที่ดีเขาก็จะโทรตามห่วงแต่ถ้าไม่เจอคนดีก็ถ้าใครที่เลี้ยงไว้ก็เลี้ยงให้ดีแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แหละวงจรของคนเลี้ยงนก แต่ถ้าคนรักนกจริงๆเขาจะไปบินกับกลุ่มหรือแต่ถามว่าเรื่องนี้ มันตอบอะไรมากไม่ได้นะครับคือเรารักอะไรเราเลี้ยงตามที่เราเลี้ยงนั่นแหละเลี้ยงดีที่สุดก็ถือว่าโอเคถ้าเลี้ยงไม่ดีก็เลี้ยงตัวใหม่แต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ตัวเองก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับตัวผมเองก็ทำหน้าที่ตรงนี้ไว้ก็ถ้าเกิดสมมุติวันหลุดขึ้นมาจริงๆตัวผมเองก็จะยอมรับเพราะว่าตัวผมเองก็ปล่อยเขาในช่วงเช้าเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เป็นประมาณนี้เลยอยู่กรงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็นี่แหละมีแค่2ตัวเองนกฝึกของเราอันนี้ก็จะย้ายบ้านแล้วส่วนแฮปปี้ทุกคนดูแฮปปี้ แฮปปี้ ทุกคนดู <laughs> นี่ตาฝั่งนี้เขามองไม่เห็นเขาเริ่มจะผัดขนออกเยอะมากๆเลยทุกคนเนี่ยตาฝั่งนี้เขามองไม่เห็นนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวถ้ารักษาให้หายได้ก็อยากจะรักษาทุกคนดูขนหลอดเขาคือเขาผัดขนออกไปแล้วส่วนปีกเขาก็ขีบไปประมาณ5 เส้นนะครับทุกคนถามว่าเขากระโดดบินได้ไหมกระโดดบินได้นะครับแต่เจ้าแฮปปี้ติดคอนพอได้ยืนคอนเขาจะไม่ค่อยร้องหรอกทุกคนตั้งแต่เลี้ยงมาคือให้เขากินเอง 80% นะครับป้อนอาหาร2วันครั้งนะครับในช่วงของก่อนนอนนั่นเองทุกคนเห็นไหมแต่ถ้ามันเหลือจริงๆผมก็จะป้อนในช่วงเช้านิดหน่อยนะครับประมาณสัก20 ml นะไม่เยอะ <laughs> ตามที่ทุกคนเห็นนี้เลยวันนี้ก็มาพูดคุยกับทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปทำความสะอาดในบ้านด้วยแล้วก็เอาเขาออกมานี่แหละได้ยินเสียงรถเสียงถนนนะทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่